สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ FC น้องอิงทุกคนนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆ ปอแดงได้ไปเบิ่งคลิปของเสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจนะคะ เสี่ยนนท์เพิ่นไปให้กำลังใจบอสโจ อยู่ที่ห้อง หน้าห้องอัดเสียงเพลงจบแบบบ่เท่ เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คำเว้าคำจาน้องอิ๋งเป็นตาแพง ตาแพงทุกท่าน การเว้าการจาเนี่ยน่าฮัก น่าฮัก น่าเอ็นดูหลายหลายนะคะ น้องอิ๋งก็ไปเฝ้าให้กำลังใจพ่อโจอยู่หน้าห้องอัดเสียงนะคะ พ่อโจก็อัดเสียงยังบ่แล้วนะคะ เสียงบ่เข้ากับคีย์เขายังก็ยังบ่ผ่านอยู่นะคะทุกท่าน น้องอิ๋งก็นั่งอยู่ก็เลยว่า พ่อโจว่า อุ๋งอิ๋งเอาน้ำให้พ่อกินแหน่ ว่าซั่นนะ บัดนี้น้องอิ๋งกำลังสิไป พอดีนั่งอยู่โซฟา เสี่ยนนท์ละเว้าว่า เอาน้ำไปพ่อกิน พ่อเจ้าไห้แล้ว ว่าซั่น เอ้า คือไห้พ่อ พ่อเป็นหยังคือไห้ พ่ออย่าไห้ได้ ว่าซั่น เอาไปแล้วก็ไปบอกพ่อ อุ๋งอิ๋งบอกพ่อแหน่ เฮ็ดจั่งใดก็จั่งจะได้ผ่าน 2 ล้านวิว อันบอกแหน่ พ่อต้องไห้ได้ ต้องไห้สองเทื่อพู้น ไห้น้ำ หยังก็ น้ำตาไหลปกๆ เพิ่นเว้า เว้าม่วนม่วนทุกท่านเอ้ย มาเว้าม่วนเว้าเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ธรรมชาติเลย เป็นบ่ได้ปรุงแต่งคำเว้าเลย เฮาได้ยินแล้วเฮาก็ โอ้ย ลื่นหูขนาด เด็กน้อยคือเว้าม่วน เว้าม่วนเว้าคักแท้ พ่อ พ่อ พ่อไห้ติ พ่ออย่าไห้เด้ พ่อ เอ้า พ่อคือไห้ พ่อเป็นหยังคือไห้ เอา เสี่ยนนท์ว่า เอ้า เจ้าก็ยังไห้ ก็ต้องไห้ซะก่อน มันจั่งผ่าน เพิ่นก็บอกพ่อว่า พ่อต้องไห้เด้ ไห้สองเทื่อพู้น น้ำตาไหลปกๆ พู้น พ่อจั่งสิผ่าน เพิ่นว่า มันเป็นเคล็ด เพิ่นว่า คำเว้าคำจาของน้องนี่มันติดตาติดหูเฮานะ ติดการแสดงกิริยาท่าทางอีกพร้อม เดินกระเดาะเดินตอกๆๆ ไปเด็กน้อย เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยน่าฮัก ตาเป็นตาแพง ตัวน้อยๆ เนาะ ป้าแดงเห็นแล้วป้าแดงก็ปลาบปลื้มใจ ดีใจนะคะ ดีใจ คือเฮาฮักเฮาแพง เฮาเห็น เฮาติดตามชีวิตของน้องอิ๋ง ติดตามมาแล้วเห็นคำเว้าคำจา เฮาก็ปลาบปลื้มใจแล้วนะคะทุกท่าน ป้าแดงก็ปลาบปลื้มใจหลาย ก็เลยมาเว้าให้ทุกท่านฟังว่า มื้อนี้น้องอิ๋งเว้าม่วนม่วน เว้าเป็นตาแพงตาแพงเสียงน้อยๆซะล่ะนะคะเว้าม่วนนะคะ ม่วนม่วนเวลาน้องอยู่หลังเวทีน้องเว้าม่วนม่วนเด้เว้าเป็นเสียงธรรมชาติ เป็นเสียงเด็กน้อยนะคะ แต่หน้าเวทีเป็นเสียงผู้ใหญ่อีกแบบหนึ่งนะคะ เสียงเด็กน้อยเป็นธรรมชาติเป็นเสียงที่ติดตาตึงใจจิตติดหูลื่นหูฟังแล้วมัน อยากฟังอีกนะคะทุกท่านอยากฟังอีกเด็กอีน้อยยังคือเว้าม่วนเว้าม่วนเว้าม่วนเว้า คักเว้าม่วนแท้ เว้าเป็นตาแพง การกระทำการเดินการหยังเป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติเป็นตาแพงตาแพงนะคะทุกท่านทุกท่านหลายท่านก็คงจะไปชมแล้วเนาะมันเป็นคลิปของ สาวน้อยเพชรลำแพงก็มีคลิปหนึ่งแต่ของเสี่ยนนท์เพิ่นสิออกก่อนเพิ่นก็เลยไปเบิ่งแล้วไปชมแล้วน้องอิงก็อยู่ในอากัปกิริยาที่น่ารักน่ารักหลังจากนั้นก็นอนนะคะนอน เสี่ยนนท์ก็เอาน้ำมาให้มาเป็นแรงใจให้บอสโจเอาน้ำมาให้กับน้องลำเพลินเนาะน้องอิงก็นอนหลับเลยหลังจากให้อยู่ให้กำลังใจพ่อโจนานหลายน้องก็เพลียเนาะน้องก็นอนหลับแต่ประเด็นก็ติดใจคำเว้าของน้องเนาะของน้องอิงน่ะเอาน้ำไปให้พ่อโจกินในห้องอัด พ่อโจต้องให้ก่อนได้เพิ่นว่าพ่อโจถามว่าบอกแน่แนวเดี๋ยวมันยังสิผ่านยังจะได้2 ล้านอุ๋งอิ๋งเฮ็ดแบบใดพ่อโจต้องให้ซะก่อนให้จักสองเทื่อพู้นให้น้ำตาไหลปกๆพู้นเพิ่นเว้าหั้นนะ ที่แรกเขาแกล้งเพิ่นเนาะเสี่ยนนท์บอก พ่อเจ้าให้แล้วนะเอ้า พ่อโจพ่อคือให้พ่อให้จักพ่ออย่าให้ได้ พ่อให้ตินะโอ้ยเสียงคำเว้านี่มันไพเราะมันเสนาะหู มันม่วนมันม่วนหลายนะครับม่วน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 หลาย เว้าแบบน่าฮักเว้าเป็นตาแพง คนอะไรทำไมต้องพูดเป็นตาฮักเป็นตาแพงหลายแท้ น้องอุ๋งอิ๋งเอ้ยนะคะเจ้าคือเว้าเป็นตาแพงเป็นตาฮักหลายแท้นะคะ สำหรับคลิปนี้ปอแดงก็มาเว้าให้สู่ฟังไปเห็นน้องอิงเว้ากับบอสโจแล้วกับภาษาตามภาษาของคนอายุส่ำนี้เนาะ16 ปี วัยรุ่นคำเว้าเป็นตาแพงเป็นตาน่าฮักเป็นธรรมชาตินะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปอแดงนำเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ